มาภูเก็ตทั้งทีก็ต้องทานอาหารเช้าสไตล์ภูเก็ตสิคะแน่นอนจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเมนูติ่มซำนี้แคทชวนมาทานเมนูติ่มซำแบบจัดเต็มที่ร้านราชรสติ่มซำร้านนี้จะตั้งอยู่ในเมืองนะคะ
และ วัน อืม
แคทจำชื่อถนนไม่ได้แต่ว่าอยู่ระหว่างหอนาฬิกาแล้วก็ตึกสีเหลือง คือเขามีเมนูติ่มซำให้เลือกเยอะมากๆ ราคาจะอยู่ที่เข่งละ ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ เราอยากจะทานอะไรเนี่ยก็หยิบให้พนักงานเขานำไปอุ่นนึ่งได้เลยค่ะ
คะ
ที่ร้านเขาไม่ได้มีแค่เมนูติ่มซำนะคะ เรียกว่าเมนูอาหารเช้าเนี่ยคือมีครบเลยเมนูโจ๊กบากุเตะกระเพาะปลาแบบนี้ก็คือมีครบเลยค่ะ
เม
แต่วันนี้แคทเน้นเป็นเมนูติ่มซำนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ของแคทก็คือของทอดค่ะ จ้อปูจานละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตกชิ้นละ หกสิบ บาท แต่ว่าได้ปูแน่น ๆ แบบนี้เราก็ทอดใหม่ ๆ เลยนะคะ ทอดมันกุ้งก็เป็นทอดมันกุ้งปั้นสดนะคะ แล้วก็เนื้อกุ้งล้วนๆคอมเมนต์ว่าต้องสั่งนะคะทั้งจ้อปูแล้วก็ทอดมันกุ้งเป็นติ่มซำสไตล์ภูเก็ตเขาจะทานคู่กับน้ำจิ้มสีส้มตัวนี้จะออกรสชาติหวานหน่อยนะคะว่าแคทจะชอบติดเปรี้ยวหน่อยก็จะผสมกับจิ๊กโฉ่วคือดีงามมากๆนี้เป็นร้านประจำของแคทนะคะ
เด็ก ถ้า แต่ ร้าน
ไปภูเก็ตกี่รอบเนี่ยแคทก็ทานร้านนี้ตลอดเลย อาหารอร่อยราคาไม่แพงมีที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามมาแน่นๆ
ฝั่ง
จุกๆ ทั้งโต๊ะแบบนี้นะคะ ราคาประมาณ เจ็ดร้อยนิดๆมาเที่ยวภูเก็ตก็แวะไปตามรอยกันได้นะคะ
ใคร
ร้านราชรสติ่มซำค่ะ